จ้าสวัสดีจ้าพี่น้องอ่ากลับมาพบมาพ้อกันอีกรอบหนึ่งเนาะจ้าจากห่างหายไปดนจ้าพี่น้องจ้าจากเล็กห่างหายไปดนหายไปดนอีหลีจ้าพี่น้องจ้ากลับมารอบนี้จ้าพี่น้องเล็กเล็กอยากมาแชร์ประสบการณ์จ้าพี่น้องอยากมาแชร์ประสบการณ์ประสบการณ์หยังว่าติจ้าพี่น้องเข้าเรื่องเลยเนาะจ้าเข้าเรื่องเลยก็คือแบบว่าฟังเด้อจ้าพี่น้องจ้าฟังฟังอย่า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 เลื่อนไปไสเด้อจ้าพี่น้องอ่าคือแบบว่าเล็กเล็กอยากออกมาแชร์จ้าพี่น้องอ่า ออกมาแชร์หยังว่าติจ้ะพี่น้อง ออกมาแชร์เรื่องอ่าโรคที่ว่าโรคที่ว่าเฮาย้านย้านนี่ล่ะเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะโรคที่เฮาย้านย้านโรคที่ฮิตติดตลาดบ่ว่าสิเป็นโรคอันใดก็ตามเนาะจ้ะพี่น้องมันบ่มีผู้ใดอยากพ้อบ่อยากพบอยากพ้อแต่ว่าโรคที่ว่าที่ฮิตติดติดตลาดอยู่ณตอนนี้ก็คือโรคอันนี้ล่ะจ้ะพี่น้องโรคที่เฮาย้านย้านกันอยู่นี่จ้ะพี่น้องคือแบบทั่วโลกเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะกะเล็กเล็กสิมาเว้าประสบการณ์ประสบการณ์ของเจ้าของเล็กพึ่งพึ่งหายขาดจ้ะพี่น้องหายถามว่าหายขาดบ่เล็กเล็กกลับมาอ่ายังทันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้ะพี่น้องเล็กอยากออกมาแชร์ประสบการณ์ว่าอ่าอาการอาการเริ่มแรกมันเป็นจั่งใดแล้วก็หลังจากที่เฮารู้แล้วเฮามีวิธีป้องกันรับมือมันจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องเล็กอยากเอามาแชร์ประสบการณ์จ้ะพี่ๆน้องๆบางคนอาจสิอาจสิพบสิเจอมาแล้วแต่ว่าอ่าแต่ละคนเนาะจ้ะพี่น้องมันอาจสิมีภูมิต้านทานที่แตกต่างกันไปแล้วก็สิมีอ่าอาการที่แตกต่างกันไปคือกันเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าเล็กเล็กสิเอาตัวอย่างของเจ้าของเอาเอาตัวอย่างของเจ้าของมามามาเว้าสู่พี่ๆน้องๆเราฟังมาแชร์ประสบการณ์สู่ฟังว่ามันเป็นตาย้านบ่หรือว่ามันเป็นจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะโอเคจ้ะพี่น้องอ่าเที่ยแรกเลยเล็กเล็กเล็กสิมาเว้าเรื่องเล็กรู้ได้จั่งใดว่าเล็กอ่าเล็กเล็กเป็นโรคอันนี้สาเหตุเริ่มมันมาจากใดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามันมันมีอาการจั่งใดเนาะจ้ะอ่ามื้อแรกเลยเนาะจ้ะพี่น้องเล็กเล็กก็เฮ็ดงานปกติตามปกติเนาะจ้ะเล็กก็เลยกลับมาประมาณวันอ่าวันศุกร์เล็กกลับมาบ้านแล้วก็มีมีอาการคล้ายๆว่าคล้ายๆคือไข้หวัดพี่น้องคือไข้หวัดเลยคือไข้หวัดแล้วมีอาการเจ็บคอน้ำมูกไหลจ้ะพี่น้องอาการเจ็บคอน้ำมูกไหลก็เล็กก็บ่ได้เอะใจหยังว่าเอ้ยเฮาสิเป็นโรคนั้นหรือเปล่าประมาณนี้นะพี่น้องด้วยความที่ว่าอ่าเฮาเฮาอยู่โซนโซนอ่าเมืองหนาวเนาะจ้ะพี่น้องโซนเมืองหนาวเฮาก็เลยบ่ได้เอะใจว่าเฮาสิเป็นโรคอันนั้นเฮาคิดอย่างเดียวว่าเฮ้ยเป็นแค่ไข้หวัดนะประมาณนี้ไข้หวัดแล้วก็เล็กก็กินยาปกติจ้ะกินยาที่แบบว่า อ่า ยาไข้หวัดเนาะ ยาแก้ปวด ยาประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า เล็กก็นอนธรรมดา แต่ว่าคืนของวันเสาร์จ้ะพี่น้อง ปกติแล้วเล็กสิไปเฮ็ดงาน แต่โชคดีจังหนึ่งเฒ่าแก่ส่งส่งข้อความมาส่ง message มาเล็กเธอบ่ต้องมาเฮ็ดงานเด้อประมาณนี้จ้ะเล็กก็ดีใจแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยอาการของเจ้าของคือแบบว่ามันมันบ่โอเคแล้ว แล้วก็โชคดีที่เฒ่าเฒ่าแก่บอกว่านอนอยู่บ้านพักพักผ่อนบ่ต้องมาดอกคือลูกค้ามันยังบ่หลายเนาะจ้ะบาดนี้เจ้าของก็ดีใจจ้ะหลังจากนั้นก็เลยกินยาพักผ่อนก็เฮ็ดอันนั้นอันนี้กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กบาดนี้พี่น้องจ๋าตกมาวันเสาร์จ้ะตกมาวันเสาร์ช่วงช่วงแลงประมาณอ่าบ่ายๆจ้ะพี่น้องรู้สึกว่าอาการของเจ้าของเจ็บคอ มันสิมีอาการเจ็บคอ <coughs> โทษเด้อจ้ะพี่น้องโทษเด้อมีอาการเจ็บคอแล้วก็อ่า ปวดเมื่อยนำร่างกายจ้ะพี่น้อง ปวดเมื่อยนำตนนำโตคือคือผู้ใดเอาค้อนมาทุบเรานี่จ้ะพี่น้อง เอาค้อนมาทุบเราคือแบบว่าเราออกกำลังกายหรือเราไปเฮ็ดงานอิหยังหนักๆมาน่ะจ้ะพี่น้อง คือแบบว่าปวดเมื่อยไปเบิดแล้วก็หลังจากนั้นอาการปวดเมื่อยนำตนนำโตบ่พอพี่น้อง ปวดหัวพี่น้องปวดหัวแบบว่า แบบสุดๆเลยจ้ะคือคือหัวสิระเบิดแหมพี่น้อง มันอาการของเล็กมันเป็นประมาณนั้น หัวคือหัวสิระเบิดแล้วบาดนี้ก็อ่า อีกสักพักหนึ่งสิรู้สึกอาการว่าร้อนๆหนาวๆจ้ะพี่น้องร้อนๆหนาวๆอาการคือแบบว่าอ่าหนาวร้อนหนาวร้อนแล้วบาดนี้เราใส่เสื้อกะว่าเราหนาวใส่เสื้อสองชั้นสามชั้นเด้อพี่น้องจ๋าเล็กใส่เสื้อสามชั้น
จ้ะพี่น้องจ๋า
มันหนาวเราก็ใส่เสื้อสองสามชั้นแม่นบ่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าคือแบบว่าโอเค <coughs> โทษเด้อจ้ะพี่น้องโทษเด้อจ้ะอ่ามันมันยังมีติดอยู่จ้ะยังมีติดอยู่แล้วก็อ่าเราหนาวใส่เสื้อสองชั้นสามชั้นบาดนี้พี่น้องใส่คักๆแล้วร้อนพี่น้องเอ๋ยร้อนแล้วบาดนี้ก็ถอดออกเด้บาดนี้พี่น้องถอดออกเหงื่อเหงื่อสะออกจ้ะเหงื่อสะออกบาดนี้แต่หัวนี่ปวดนำตนนำโตตีงคีงบ่ได้จ้ะพี่น้องตีงคีงบ่ได้เลย อาการคือแบบว่าแย่แย่เลยจ้ะพี่น้อง แล้วบาดนี้หลังจากนั้นเล็กก็กินยาปกติบ่ได้เอะใจแม้กันแม้แม้แต่นิดเดียวบ่ได้เอะใจแม้แต่นิดเดียวว่าเจ้าของเป็นโรคอันนี้จ้ะเป็นโรคอันนี้จ้ะพี่น้องแล้วบาดนี้มาวันที่สามวันอาทิตย์วันอ่าวันวันอาทิตย์เล็กก็เป็นหนักอีกจ้ะพี่น้องเป็นหนักอาการคือแบบว่าปกติแล้วการการเป็นไข้หวัดมันบ่น่าสิมันบ่น่าสิปวดตนปวดโตถึงขนาดนั้นเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็ไอ้เจ้าของก็เลยว่าเฮ้ยบ่ไหวแล้วนะประมาณนี้คือแบบว่ามันหัวก็อาการ ปวดหัว ปวดโต ไข้หนาวสั่นจ้ะพี่น้อง ไข้ขึ้นสูง ไข้ขึ้นสูง แล้วบาดนี้ก็ตกวันอาทิตย์ แฟนเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง แฟนเฮ็ดงาน พ่อใหญ่เลาเฮ็ดงานเนาะ เล็กก็เลยมีความรู้สึกว่าบ่ได้แล้ว คือย้าน คิดว่าเจ้าของน่าจั่งใดก็ต้องตรวจจ้ะพี่น้อง ทั้งทั้งที่เจ้าของก็ก็บ่เคยคิดแต่บ่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเจ้าของสิเป็นอันนี้จ้ะพี่น้องจ๋า บาดนี้เล็กก็เลยบอกพ่อใหญ่คุณฉันอยากตรวจ บาดนี้พ่อใหญ่ไปหาซื้อพี่น้องจ๋าไปหาซื้อนำอ่าอ่าเขาเอิ้นว่าร้านขายยาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอ่าร้านร้านขายยา บาดนี้พ่อใหญ่ไปก็บ่มีพี่น้องบ่มีคือแบบว่าขาดตลาดเลยจ้ะขาดตลาดบ่มีหม้องใดบาดนี้เล็กโชคดีอ่าไปพ้อแฟนแฟนของพี่ที่ว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดงานอ่าเฮ็ดงานนำเล็กเนาะจ้ะเพิ่นไปพ้อกันนำพ่อใหญ่บาดนี้เพิ่นก็เลยเอามาให้โตหนึ่งจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นซื้อ spare ไว้เพิ่นซื้อไอ้เก็บไว้บ้านไว้ตรวจคือกันเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นหยังมันคือขาดตลาด เพราะว่าผู้ใดก็ซื้อเก็บไว้บ้าน เพราะว่าไว้ตรวจไว้เช็กเช็กเจ้าของน่ะจ้ะพี่น้องจ้ะบาดนี้พ่อใหญ่ก็เลยได้ได้มากับอ่าได้กับมามามาจากหมู่หั้นล่ะจ้ะพี่น้องเพิ่นเพิ่นเอามาให้ตรวจเดี๋ยวก็สิได้เอาไปคืนเพิ่นอยู่ <laughs> จ้ะอ่าแล้วบาดนี้เอามาตรวจพี่น้องจ๋าเอามาตรวจรู้สึกว่าบ่ทันโดนเลยจ้ะพี่น้องบ่ทันโดนเลย มันขึ้น มันขึ้น positive พี่น้องจ๋า positive นี่คือเราติดโรคจ้ะพี่น้องจ๋าเล็กเล็กบ่แปลกใจ เพราะว่าเล็กรู้สึกว่าอาการนี้มันบ่แม่นอาการของไข้หวัดธรรมดา แล้วก็บ่แม่นไข้หวัดใหญ่ธรรมดาจ้ะพี่น้องจ๋ามันเป็นของนี่ล่ะ อาการของโควิดจ้ะโควิด สิบเก้า เลยจ้ะพี่น้องจ๋าโควิดเลยจ้ะขึ้นเป็นอ่า positive บ่แม่น negative แป๊บเดียวเห็นผลเลยจ้ะพี่น้อง เห็นผลเลยบาดนี้หลังจากนั้นเฮาเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องเฮาเฮ็ดจั่งใดในเมื่อเฮารู้แล้วเฮาเฮ็ดจั่งใดมีวิธีป้องกันมันจั่งใดจ้ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเล็กสิมาเว้าอ่าคลิปหน้าเนาะจ้ะว่าหลังจากเฮารู้แล้วเฮามีวิธีป้องกันมันจั่งใดมันเป็นตาย้านบ่มันมันมันน่ากลัวอ่าอย่างที่คิดบ่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเล็กสิเอามาเว้าอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าถ้าเล็กสิเว้าอ่าอ่าสุดเลย จบเลยมันก็คือต้องยาวนะจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเล็กสิเอาเป็นอันนี้ หลังจากเฮารู้แล้วเฮามีวิวิธีป้องกันจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปฟังอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าโอเคจ้ะอ่าคลิปนี้เล็กก็เล็กก็ฝากพี่ๆน้องๆเฮาดูแลสุขภาพเนาะจ้ะพี่น้องไอ้ มันบ่มีมันบ่มีผู้ใดอยากเป็น แต่ว่าเราก็ป้องกัน ถามว่าเล็กป้องกันบ่เล็กก็ป้องกัน แต่ถ้าในเมื่อมันมาแล้วเราสิมีวิธีรับมือมันจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเล็กสิมาเฮ็ดอีกคลิปที่สองเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวติดตามกันเนาะจ้ะโอเคจ้ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะบ๊ายบายจ้ะ